แกทุกวันนี้แป้งตลับหรือว่าแป้งที่ฉันทำ shading อ่ะแกรู้ไหมว่าราคาประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้จ้ะไม่ได้ซื้อ
ทายสิ
100
โอ้โหตีต่ำมาก
599
ตีต่ำมาก
1,200
ใช่
1,200
บาบอระดับฉันนะระดับฉันนะยังไงยังไง
200แหละ
ฮะ
200
ตัวนี้ช่างชอบใช้มาก ช่างชอบใช้มาก
ว่ามา
ตลับหนึ่งของที่ฉันซื้อมาก็คือ
45 45
40 บาทจ้า
ถูกกว่าที่พูดไว้อีก
ใช้จริงอะไรจริงแก แต่ง
โอ้ย
ตัวนี้ในตำนานจ้ะช่างใช้กันเยอะนะคะคือบูเต้เดี๋ยวนี้เรามารู้จักแป้งบูเต้กันดีกว่าว่ามันดียังไงทำไมช่างชอบใช้แล้วก็ใช้เป็น shading light ดั้งแล้วก็ลดกรามได้เลิศสุดๆเลิศสุดๆไปดูกันเลยจ้า ถูกและดีแล้วก็ใช้จริงตั้งแต่สมัยเป็นช่างแต่งหน้าใหม่ๆบอกเลยว่าช่างแต่งหน้าชื่อดังหลายๆคนสมัยก่อนก็ใช้ตัวนี้ก็คือแป้งบูเต้นั่นเอง search ดูใครก็ต้องรู้จักเมื่อก่อนนี้บอกตรงตลับละ20 บาท 15-20 บาทด้วยซ้ำเมื่อสมัยแบบ 7-8 ปีที่แล้วแต่ณตอนนี้ดูสภาพจะเย็นๆนิดนึงเพราะว่าใช้จริงแต่สำหรับตอนนี้ในตัวของคุณแม่เองเนี่ยจะใช้สำหรับใช้เป็น shading เพราะอะไรฉันชอบเนื้อเขามากตลับนี้รู้สึกว่าจะซื้อมาในราคา40 บาทค่ะ บางที่ก็ขายอยู่3ราคาส่งที่แบบ30 35แต่บางที่ก็ขายปลีก50 60แล้วแต่ที่นะคะนี่ใช้จริงอะไรจริงใช้เป็น shading เพราะว่าอะไรเนื้อของเขาเนี่ยมันพอดีมาก มันพอดีกับดิฉันมากแล้วบอกไว้เลยว่าใครที่เป็นสาวผิวเข้มผิวแทนอะไรอย่างนี้แกถ้าหน้าเพื่อนแกแบบเป็นคนแบบผิวค่อนข้างเข้มใช้แป้งอื่นจะเขียวใช่ปะแต่บูเต้เนี่ยเขาดังอะไรรู้ไหมคนผิวเข้มใช้แล้วไม่เขียวไม่ติดเขียวจะผ่องมากนี่ ใช้เป็น shading แบบนี้คือแบบพอดีแล้วก็ มันเนียนมากแล้วก็จะใช้เป็นตัว light ดั้งก็คือตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าสีบอกไว้ก่อนเดี๋ยวคนว่าเอ๊ะทำไมมาใช้แป้งเป็น shading อะไรตาราง shading บ้าง light ดั้งบ้างเพราะว่าของบูเต้เนี่ยเบอร์3ของเขาอะค่ะจะเป็นสีน้ำตาลที่สวยมากๆน้ำตาลออกเข้มๆแล้วแบบบินโทนติดเหลืองๆนิดนึง คือมันเวลาจะมา light ดั้งหรือว่าจะไป shading อะชอบสีเขาสีเขาดูสวยแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยสำหรับเบอร์1และ2นะคะก็จะเป็นเบอร์1มันก็ไม่ขาวมากหรอกบูเต้มันจะเป็นโทนผิวออกเหลืองถ้าใครผิวขาวมากๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยขาวเลยอะแต่สำหรับความติดทนนี่คือแบบติดทนมากแต่ก็ต้องลงรองพื้นก่อนบางคนจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้ไหม ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีฝ้ามีกระที่ต้องปกปิดพิเศษก็ลงรองพื้นก่อน แต่ความติดทนมันเป็นแป้งในตำนานที่ราคาถูกและดี เป็นแป้งในตำนานราคาถูกแล้วดีมาก แต่ข้อเสียคือคุณต้องล้างหน้าเกลี้ยงๆนะ เคยเมื่อก่อนตอนทำงานห้างนะ เคยใช้แป้งตัวบูเต้แล้วเนียนมาก แต่อะไรอะไรดิฉันน่ะไม่รู้จักคำว่า cleanser ไม่รู้จักคำว่า ละไอตัวอะไรวะจะตัวเช็ดเครื่องสำอางอะชื่อเรียกอะไร ลืม ตัวเช็ด
Cleansing เหรอ
cleansing ลืมว่าคุณบ้าคือตัวเช็ดเครื่องสำอางอะ เราไม่เคยใช้เลยตอนสาวๆสาวๆข้อมูลเรื่องนี้มันหลาย ๆ คนที่อายุ 40 กว่า สมัยก่อนข้อมูลจะหาทาง YouTube Google หรือจะหาทาง Facebook อะมันไม่มีดิฉันก็ต้องนั่งแบบว่าใช้สบู่ล้างหน้าอะไรไปเอง แล้วมันก็เกิดสิวอุดตัน แต่สมัยนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ปัจจุบันเนี่ยมันมี cleansing มีแบบที่เช็ดเครื่องสำอางที่เช็ดเกลี้ยงเกลาอยู่แล้ว ก็เลยแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเพิ่งหัดแต่งหน้าใหม่ๆ ไม่อยากใช้เงินเยอะ แนะนำเลยบูเต้เนี่ย ตลับหนึ่งถ้าสูงที่สุดที่เคยเจอนะในช็อปในห้างต่างๆ ก็ 60 บาท 50 บาท คือใช้ดีมาก บอกว่าเลยใช้ดีมาก ยังไม่เคยมีใครบอกใช้ไม่ดีนะสำหรับตัวนี้ และถ้าใครอยากได้เฉดดิ้งหน้าที่ราคาไม่สูงก็คือแนะนำตัวนี้เลย เบอร์ 3 คือเลิศจริง เบอร์ 3 เอาไปเฉดหน้าเรียว จะพอดีแบบนี้เลยเห็นปะ จะพอดีมากแล้วก็ไลท์ดังได้สวยมาก แต่สำหรับคนที่เป็นสาวสีผิวแนะนำให้เอาเบอร์ 3 ไปทาทั้งหน้า หน้าหนูใช้แป้งเบอร์ไหนเขียว แต่ถ้าใช้บูเต้จะพอดีเป๊ะ แล้วไม่ drop ไม่ดำผ่องเฉย ผ่องเฉยถ้าสำหรับคนผิวเข้ม แต่ถ้าสำหรับคนผิวขาวก็เบอร์ 1เบอร์ 2ก็ไปเลือกใช้กันเองนะคะ หวังว่าวันนี้ของถูกและดีของคุณแม่จะมีประโยชน์หลาย ๆ คน ใครรู้จักแล้วก็ยินดีด้วย แต่ถ้าใครยังไม่รู้จักมาดูคลิปนี้ก็ลองไปหาซื้อกันดู พิมพ์คำว่าบูเต้ก็ได้มีขายทั่วไปเยอะแยะมากมาย บอกคำเดียวว่าของถูกและดีมีอยู่จริงคือตัวนี้เลยแกเลิศแกไปซื้อใหม่ฉันด้วย
ได้เลยจ้า
แกแตกแล้วเนี่ย ใช้จริงอะไรบอกไว้ว่าข้อควรระวังของบูเต้แตกง่ายจ้ะตลับมันจะค่อนข้างจะไม่ได้แข็งแรงคงทนอะไรแตกง่ายมาก
จริง
เพราะฉะนั้นใช้ก็เราลองระวังนิดนึงนะ ราคาแค่นี้อย่าไปซีเรียสมาก ไม่ใช่ตลับละ3,000เข้าใจไหมลูก เฮ้ย เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรถูกหรือดีจะมาบอกอีกค่ะ Love body gay, hearts up a body way, a day that the day, a body คนบอกร้องแม่ร้องเพลงเพราะ
อื
A double way, a body said it say, a body when you get it way, yeah, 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 but you body, body.
มใครบอก